ครับสวัสดีครับ คนสงเปือยนะครับมื้อนี้ ก็เบิ้งนะครับนี่ผู้ใหญ่บ้านเข้านะครับผู้ใหญ่สุวัสดิ์นะครับพรีเซนเตอร์ของผมนะครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เสียงสุดแบบนี้เนาะสิพากันไปไสเนาะ มื้อนี้เบิ้งอากาศนะครับ อากาศท้องฟ้านะครับมืดครึ้ม ฝนตกลิ้นนะครับ ผมก็ผู้ใหญ่บ้านแต่งสุดแบบนี้ บ่ฮู้คือกันว่าจะพาไปไสผู้ใหญ่บ้านจะพาผมไปไสผมก็บ่ฮู้นะครับเดี๋ยวเข้าไปหาติดตามเบิ้งนะครับว่า ผู้ใหญ่บ้าน จะพาผมไปใส่ครับนะครับผู้ใหญ่บ้านครับนำทางเลยครับผม นะครับ
เป็นรับที่
นะครับผมถ้าติดตามเบิ้งนะครับ ถ้าผู้ใหญ่บ้านจะพาเขาไปใส่นะครับ เดี๋ยวไปหอดจุดหมายแล้วพอจะมาพอกันอีกเทื่อนึงนะครับผม ครับตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นั่นคือ
รถกะหลายนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นพากันไปเฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ มาจากกลางทงนะครับ ครับ นายอำเภอเพิ่นก็ เดินทางมาถึงนะครับนี่คือรถนายอำเภอของเรานะครับ นะครับ นี่ก็คือนายอำเภอนะครับคำแก้วนะครับเพิ่นเดินทางมาเยี่ยมทงหน้าบ้านของเรานะครับ ผม นะครับ
รถเขาไปบ่ได้บ่
ครับเอาเขาไปจอดข้างพุ่นก็ได้ครับข้างเต็นท์ก็ได้ครับ
ตอนนี้นะครับมันไม่มีหม่องขับรถรีบไปพุ่นแล้ว
นะครับ ครับทางหน้าเขาจะเห็น พี่น้องเพิ่นกำลังดำนาอยู่ครับเดี๋ยวเขาจะพากันไปเบิ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังนะครับผม นะครับรถนายอำเภอเพิ่นเขาก็เดินทางมาถึงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นพากันมาเฮ็ดหยังนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นโครงการเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งกำนันไพศาลเพชรอุบลนะครับกำนันตำบลสงเปือย พาทีมงานบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ละหมู่บ้านเก้าหมู่บ้านนะครับ ประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้าน เก้าหมู่บ้านนะครับ ผู้ซอย หมู่บ้านละ 2-3 คนนะครับ มาซอยกันดำนานะครับ จึงเป็นโครงการเกษตรอินทรีย์ของ ตำบลสงเปือยนะครับ รวมกัน ซอยกันปักดำนะครับเพิ่น จะบ่ใส่การ เครื่องนะครับจะใส่แบบสมัยโบราณนะครับ เป็นการดำนาหากันนะครับ ในทีมงาน
ครับ เพิ่น
ผู้นำหมู่บ้านนะครับท้องที่
เอิ้นว่าลงแขกกับแม่นนี่บ่ครับนี่
สมัยโบราณนะเอิ้นลงแขกนะครับ
แม่นบ่ครับ
คือลงแขกเนี่ยมันใส่ได้ทั้งเวลาดำนานะครับ
โอ้
แล้วก็เวลาเกี่ยวข้าว
คำว่าลงแขกนี่เป็น
ลงแขก
ประมาณว่าแปลว่าจั่งใดครับลงแขก
ประมาณว่าขอเหือขอแห้งมาซอยกันเฮ็ด
อ๋อ
คำว่าแขกนี่ก็หมายความว่าใส่แขกหลายๆนะครับ ลงก็คือรวมมือ นะครับ
ครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับคนบ้านสงเปือยนะครับก็ มื้อนี้เพิ่นจะพากันลงแขก
ครับลงแขกดำนานะครับเป็นโครงการ
นะครับ ลงแขกดำนานะครับ นะครับ
อินทรีย์ชีวภาพนะครับ
เข้าไปเบิ่งนะครับ นี่นะครับโอ
ซึ่งตอน้นี้เจ้านายทั้งหลายทั้งแหล่เพิ่นกำลัง
พี่น้องคนมาหลายนะครับ
ดำกันใส่มันป่านะครับ
นะครับ หน้านะครับ
โครงการที่ดี
ครับผม มือดีเด็ก
มา
นะครับ
มากล้าเขาว่าเตรียมตัวถือกี่ต้มบ้านผู้ใหญ่บ้านโมโหบ้าน
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านโมโหเตรียมตัวถือกี่ต้มบ้าน
นี่นะครับ กำนันนะครับ กำนันบ้านของเขานะครับ
เตรียมตัวถือกี่ต้มบ้าน
กำนันตำบลสงเปือยนะครับ มื้อนี้ก็
มาวันนี้
เพิ่นพามาดำนานะครับ พี่น้อง นะครับผม
มึงเผาโบสถ์กัน
นี่
พี่น้องก็เห็นนะครับ พี่น้องเพิ่นก็ เริ่มเป็นน้ำมื้อนี้พอดีบรรยากาศครึ้มนะครับ บรรยากาศครึ้มนะครับ พี่น้องเพิ่นมาซอยกันดำนา
เดินมาร่วมกันเลย
นะครับ
เอามากันสมจิตไอ้ผู้ใหญ่แหลม ผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์มาเลย มาเลย นายมีธุระจะไปต่อครับ
ครับผม ครับ มื้อนี้ได้ งานรับเกียรตินะครับ จากคณะอำเภอนะครับ เพิ่นก็ มาดำนานะครับให้ครับ หัวหน้าลุยใส่สุดหยังครับมื้อนี้
มัน12 งาน
12 งาน นะครับ นี่ก็ คุณครูนะครับกศน.ประจำตำบลของเฮานะครับเพิ่นก็ได้มาซอยดำนานะครับผม
วันนี้มีทั้ง YouTube เอามาก่อน
ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศของ
หาบก้ามาคนหาบก้ามาเลย
พี่น้องนะครับ มาซอยกันดำนานะครับป๊าดว่าซั่น นะครับ เห็นกันทั่วหน้านะครับมื้อนี้มาดำนา หน้าจักไรครับอยู่นี่2 ไร่นะครับหน้า2 ไร่ นี่คือประเพณีของทางภาคอีสานนะครับเขาจะเอ่นว่าประเพณีการแขกเขาเลิกการลงแขกการดำนานะครับ ในการดำนา ปีนี้ก็พากันมาซอยกันดำนานะครับ ถ้าพี่น้องจะเห็นนะครับ พี่น้องจะเห็นอยู่จุดทางหลังนะครับ ทางหลังนะครับ จะเป็นดงเมืองเตยบ้านของเฮานะครับ ซึ่งนี่จะเป็น เขาเอิ้นน้องลันคินกี้คือบึงนะครับ ผม หรือบึงบ้านของเฮาเนาะ นะครับ เบิ่งเพิ่นมาร่วมตัวกันนะฮะถ่ายรูปกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผม
เอาท่านนักข่าวจัดสถานที่ให้ผมเตรียมพื้นที่ให้ผมให้ว่าจะได้ไหน
ครับผม
เก็บเอาไว้จังเลยครับ
ได้บ่
เอามาห้อมกันห้อมบ่ อยู่กันละ
ครับ มื้อนี้ก็มีนักข่าวนะครับเพิ่นมา ทำข่าวให้นำนะครับ ผม นะครับ อนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ ลงเลยครับ ครับ
ยายครับ เข้ามาอีกหน่อย
เข้ามาอีกนะครับผม
ไลฟ์ด้วยครับ
ครับ เดี๋ยวจะขออนุญาต ให้รูปให้พี่น้องคนก่อนแป๊บนึงนะครับ ครับเบื้องกล้องนะครับ 1 2 3ครับผม โอเคครับ
เอาเล็ก
อีกนะครับ
สวยนะยังหนาบุญ
<laughs>
ว่างั้นเนาะ
ครับผมเดี๋ยวให้ครับ
เดี๋ยวรอนายก่อน
ครับ อ่ะ หนึ่งสอง
เอาเลือกภาพหน่อยนะจ๊ะนายเอาเด็ดเด็ด
ครับตอนนี้ก็ เดินขออนุญาตนะครับ ถ่ายรูปพี่น้องเพิ่นนะครับผม
โอ้ยออกพรรษาแล้ว ยางรถระเบิด
ครับขออนุญาตอีกกล้องนึงนะครับเด้อแป๊บหนึ่ง
เอา นายดึงมันจะเป็นไปผูกขึ้นที่หูครับครับผมขึ้นไปจนไปผูกหูกางเกงครับนายครับ หามกล้าหามว่างเนี่ย เอาเลย
ผู้บอกไม่
ครับ
ครับ
ใส่รายงานจะว่ากันนะ
ครับนี่ก็ได้เกียรตินะครับเมื่อนี้
ครับนายครับ
จากท่านนายอำเภอนะครับ เป็นมาเป็นเกียรตินะครับ กำลังนำหน้าครับพี่น้อง ยอดครับ ครับ หนึ่ง ครับ
ครับได้ครับ กดไลค์นะครับ ทำได้หมดขอให้สั่ง เอา
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับ ในความประทับใจที่ นานๆนะครับว่าได้เห็นมาโดนแล้วนะครับ ในความประทับใจที่เราได้เห็นผู้นำนะครับ ชุมชนของเรา นะครับได้มา
ตั้งนานเลยครับ
ทำภารกิจนะครับ ที่ มันหายไปจากบ้านของเรามาโดนแล้วนะครับผม
เอานี้ละนี่เอาเลยครับนายครับ ครับผม
ดำน้ำเนี่ยหน้าไก่เที่ยงกัน
ไก่เที่ยงก็ดำได้
รายงานได้เลยครับ
ตอนนี้ขออนุญาตนะครับถ่ายรูป นะครับมืออาจจะ บ่เที่ยงปานใดนะครับ ครับ
ครับขอบคุณนะครับ